ครับวันนี้กับเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งท่านครับ ใช้ Camry เอ ซี วี สี่สิบเอ็ด เครื่อง สองจุดศูนย์ ครับ ก็ของเดิมมีคันเร่งไฟฟ้ามาครับ แต่ว่ากังวลว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมันรวนแล้วเดี๋ยวมีปัญหาจะจะยุ่งยากครับ แล้วก็เน้นไฟประหยัดน้ำมัน เพราะว่าพี่เขาวิ่งทางไกลนครกรุงเทพ ก็วันนี้ได้มาทดสอบแล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวถามความรู้สึกพี่เขาสักนิดนึงครับว่าหลังจากใส่ไฟแล้วเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ครับ ก็ดีครับ
ครับ
ก็เหยียบแล้วมา
ครับ
ดังหวัง
อ่าระหว่างคันเร่งไฟฟ้าที่เพิ่งถอดไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีกว่าที่ที่ที่ของเก่าอะครับ
ครับ
ดีกว่าเยอะครับ
เนี่ยครับ ออกตัวก็คือตามตามใจเท้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ของพี่เขาคือเขาเขาใช้คันเร่งไฟฟ้าก็นานพอสมควรชนิดที่ว่าขับไปกดกดเบอร์ไปกลับไปกดเบอร์ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละครับ ก็มาทดสอบไฟเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่ก็ได้ก็อัตราเร่งก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะครับ
เยอะเลยใช่ไหมครับครับ คราวนี้ก็ต้องอาฝากเรื่องการประหยัดน้ำมันครับเพราะพี่วิ่งทางไกลๆอย่างเงี้ยจะค่อนข้าง
ใช่ครับ
test ได้ เห็นอาจจะเห็นตัวเลขที่สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับผม
ครับ ก็
ได้ครับ
นั่นนะครับ ก็เดินทางมาจากนครศรีธรรมราชเลยครับก็รู้สึกว่าแตกต่างเห็นได้ชัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
อืม
แตกต่างกันเยอะครับ
ครับ เนี่ยครับ ออกตัวก็ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจ Wonder Remap มาอุตส่าห์มาทดสอบไฟล์สักไกลเลย ครับ ขอบคุณมากครับ